ที่บริเวณนี้นะคะ ที่ญาติธรรม โอนเงินเข้ามาล็อตแรกนะเจ้าค่ะ พระอาจารย์พรุ่งนี้แล้วพระอาจารย์จะเริ่ม นำดินเข้ามาเกรด ปรับ ยกระดับดินตอนน้ำท่วมเยอะมากนะเจ้าค่ะบริเวณนี้ ซึ่งท่าน ตอนที่ท่านก็ปลูกต้นไม้ มีสวนไผ่ ต้นไม้ ท่านจะเกรดดินเพื่อที่เอาไว้เป็นจุดกรรมฐานฉะนั้นโชคดีมากเลยที่ญาติธรรม <coughs> ของเราโอนเงินเข้ามาล็อตแรกนะเจ้าค่ะ เนี่ย ตรงจุดนี้นะเจ้าค่ะ พรุ่งนี้พระอาจารย์ท่าน ดินลงแล้วนะเจ้าค่ะ <coughs> ล็อตแรกเลยได้บริเวณนี้เลยนะเจ้าค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ในอนาคตจะเป็นจุด เดินจงกรมกรรมฐาน วิธีสัปยะสวนไผ่ เข้าไปร่มเย็นมาก ไม่ร้อนเลยนะเจ้าค่ะอากาศขนาดอากาศแบบนี้นะ ดูสิคะ บรรยากาศดีมากเลยนี่เพชรเดินเท้าเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวท่านจะเกตดินเข้ามา ถึงเวลากรรมฐานจริงเดินเท้าเปล่าไม่ได้ถึงว่าเอาดินลงก็เหอะเพราะดินจะแข็งมาก เพชรจะแจกถุงเท้า ถ้าต่อไป พื้นที่ มันเหมาะสมก็ ค่อยเท้าเปล่า วันที่16นะคะบริเวณนี้เลยญาติธรรม <coughs> นี่เลยนะคะ ตอนน้ำท่วมเยอะมากบริเวณนี้ ตอนกฐินก็ท่วมแต่ว่าเขากันคันสูงแล้วก็วิทน้ำคืนที่ตอนเช้ามืดวันกฐินน่ะคณะพระสงฆ์กับ คณะ ชาวบ้านน่ะ มาวิทน้ำกันจนตี 4อ่ะ คือกันน้ำแล้วก็วิทน้ำกันเพื่อที่จะไม่ให้เข้าถึงหน้าศาลาเพื่อที่จะกฐินเข้านะคะเนี่ย ท่านไม่ได้นอนกันเลยทั้งคืนน่ะเนี่ย ตอนหน้าน้ำท่วมมากถ้าไปดูในที่นั่นน่ะ เห็นไหมคะก็จะปรับ ตอนกฐินน้ำท่วมเยอะเลย